รีวิวมาถ่ายชมเนาะ คันได้เจอเพิ่นนี่ก็รู้สึกว่าสุดโหดเลยเนาะ ยังหนุ่มอยู่ตัวนี่
ยังเด็กอยู่อะดิ
โอ้ตัวบักใหญ่ขนาดหนุ่ม
สมราคา
สุดยอด ลุกไปเลยดู อยากเห็นตอนลุกนะ ได้บ่
หาทองรัดเรา
อ๋อ โอ้ค่ายเพลงจอนนี่มิวสิก โอ้ ขอไปถ่ายบัดนึงก่อน สบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะ ฮู้บ่ว่ามื้อนี้โต่ยมาแต่ไสนี่ นี่ทุกคนมื้อนี้โต่ยมาสวนจอนนี่มือปราบทุกคน เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังของประเทศไทยเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มากินข้าวอยู่ที่ร้านอาหารของเพิ่นเนาะ แล้วก็เลยแบบมาถ่ายคลิป เอาบรรยากาศเอาสวนอหย่างของเพิ่นนี่แหละ บ่ฮู้ว่าสิได้เจอเพิ่นบ่มื้อนี้ก็ไว้เป็นบุญวาสนาเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้มาแล้วก็สิมารีวิวมาถ่ายชมเนาะ คันได้เจอเพิ่นนี่ก็รู้สึกว่าสุดโหดเลยเนาะ มาถึงแล้วท่อนนะเอ้ย ทุ่งนาจอนนี่มือปราบลาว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 อำเภอพิบูลมังสาหะ จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ นี่การเข้าไปมื้อนี้กับคนค่อนข้างว่าหลายหลายมื้อนี้ หลายอีหลี นี่ มื้อนี้เข้าไปคันไปเจอเพิ่นก็ถือว่าเป็นบุญเนาะทุกคนเนาะ คันบ่เจอก็บ่เป็นหยัง มื้อนี้นี่มา อันนี้น่าจะเป็นซุ้มที่ว่าบ่อนสร้างข้าวเนาะ ไอ้วันเพิ่นกำลังสร้างของกินอยู่ แต่ว่าเฮาสิมาทางนี้พี่เนาะ คันว่าเจอเพิ่นก็ดีไป นี่ซอกซื้อเสื้อมาจากบาทบ่
ไปเบิ่งปะ
นี่ไปเบิ่งบรรยากาศไปไปว่า
เที่ยงเราซื้อมาล้านหนึ่งน่ะ
โอ้มีนั่นพร้อม
มีควายแคระมีอะไรมีวัวแคระด้วย
มีนะน กกระจอกเทศมันบ่
แม่น เราซื้อมาล้าน
นก นี่
แล้วมันแคระอยู่ตรงไหนวะ
ทุกคนเบิ่งนี่แบบ ตั้งแบบว่า
แก้ไป
โหโคตรเท่ สิงโต
เออมันนี่อยู่ตรงไหนนี่
เท่อีหลีตัวนั้น แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่ซ้ำทุกคน มื้อนี้เพิ่นอยู่อีกสวนหนึงเนาะ เป็นสวนรีสอร์ทเพิ่นนั่นแหละ มื้อนี้เราก็เลยว่ามาสิมาเลาะเบิ่งควายเพิ่นบัดนึงเนาะ นี่คันว่าเฮาสิกินอยู่นี่ก็บ่เป็นหยังเนาะ โอกาสหน้ามาใหม่อาจจะได้เจอ หรือบ่ได้เจอก็บ่เป็นหยัง นี่เราก็เลยว่าย่างมาเบิ่งควายเพิ่นหน่อยนึงเนาะ นี่ อันนี้เป็นสวนนกนั่นเพิ่น นกจังว่าลืมชื่อแท้ลืมชื่อว่าทุกคน ตัวคิดออกอยู่นะ มันติดอยู่ในปากนี่นะกนกกระจอกเทศตัว เออแม่นละ
นกกระจอกเทศ
อันนี้มาเบิ่งควายเพิ่น
นี่คือมางวดกล้วยพันปี
ฮะ
2 ล้าน
แม่นว่านี่
2 ล้านได้ล้านหนึ่งจำมาได้จำบ่ผิดซื้อมาแต่หมก
เนี่ยเหรอ
นี่เด้
เนี่ยเหรอ
ยังหนุ่มอยู่ตัวนี่
ยังเด็กอยู่อะดิ
โอ้ตัวบักใหญ่ขนาดหนุ่ม
นั่นแหละสมราคามาเลยซื้อมาแต่ฟาร์มหมก
ตัวนี้เราซื้อมาเท่าไหร่กว่าค่ะ ตัวนี้บ่ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งหรือสองเนาะ ตอนนี้เราซื้อมาแต่หมกแม่นบอซื้อมาแต่หมกกันเนาะ
เออ
ไอ้หมอนำโชคอยู่ไสเนาะ
ตัวละล้าน
คุณนี่เป็น FC ตัวยงนี่นะ
โอ้พ่อขึ้นรถหมอ
นี่เด้ซะนะ
คุณยักสื่อร้ายนะคุณกับผม
เดี๋ยวสมราคาไงไปจองแต่ออกคุณเนี่ย
มันคือสิจับดูอยู่ทุกคนเพราะว่ามันลึงนี่
เห็นเราถ่ายคลิปมา
เนี่ย
เบิ่งควายเงินล้านของเพิ่น
กำไรหลานตัวได้แต่กี่เนาะของฝากตัวนั้นก็
ขี้เศร้าจริงนะ
เบิ่งกล้วย
ขี้เศร้าจริงน
อันไหนก่อน
6 ปีเนาะ
ะ ขี้เศร้าจริงนะขี้เศร้าจริงนะ
ตอนนั้นกำไรล้านตัวได้เลย2.5 ล้านได้เท่ากับ
เขาให้น่ะ
แม่เจ้าของฝากนี่
อันซื้อมาตัวละล้านตัวซ้ำใดก่อน
ล้าน
เพิ่งเอามา
ตัวน้อย
8 เดือน
เอามา8 เดือนตัว
เลี้ยงมันบ่เดือนเห็นในคลิป
โอ้เบิ่งเนี่ย
โอ้ แต่ว่ามันลูกไอ้สายเลือดดีนะ
เอาไปเห็นทางนั้นนี่
ไม่ของเขาก็มีนู่น
บ่อยากจับให้ซื้อกินบ่
ให้ถึงไม่อยากกิน
จนบ่อยากกินได้กินหลายโพด
ดีบ่ครับ ผมดีบ่
กำลังตก
อะ จนบ่อยากกิน
ผ่าน
8 เดือน
กินหลายโพดเอาให้หมอนี่เนี่ย
ผมจะบ่ปีหลายมาผ่าน
คือกันนะก็ทั้ง
ที่ไหนครับ
น้องชายครับแต่ผมคนอุบล
<laughs> ได้กินหลายโพดทุกคนมันจนบ่อยาก
ไม่เอาแล้วมีแต่หญ้าอ่อนๆนิดนึง
เป็นยังไงสะพานไทยละน้องข่ายมองได้เห็น
อยู่ในเมือง
แม่น
อยู่บึงกาฬกำลังเฮ็ดใหม่ก็ตั้งแล้วอีกหมองนึง
พอที่ถามเคยไปเลาะหาดเขาเอิ้นหาดยังจอมมี่บ่
โอ้ยไม่มีแล้วตอนนี้น่ะ
ตอนนี้บ่มีหาดแล้วล่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะหน้ามันท่วมหมดแล้ว
โอ้ทุกคนมุมเป็นคนลึงเลย
เขาดูดทรายหลายล่ะมัน
สมัยนั้นขี่ของมาใส่น้ำรอไปตั้งเขตฟังอ่ะ
ไม่บ่มีแล้ว
หาดเริ่มหายแน่น้ำเกลือนจีน้ำแน่นั่นล่ะ
แต่ข้าวอยู่อุดรมาเป็นเดียวเดียว
อ๋อครับ
มวนดีตัว
เพิ่นบ่ได้มาสวนวะช่วงนี้ บ่ได้มานี่วะ
ไอ้เจ้านี่นะ
แม่นไอ้จอนนี่
บ่เพิ่นไปเบิ่งงานเพิ่นอยู่พุ่นละ
เพิ่นมีหมองเฮ็ดเพิ่นสร้างใหม่เพิ่นไป
ไว้ให้ครับผม
หวยให้เนาะ
ยามเช้าเพิ่นไปหวยให้
เพิ่นสิปิดหมองนี่สมอหรือ
บ่แล้ว
บ่ได้ปิดครับเปิด
ตอนนั้นเป็นรีสอร์ทนะ
อ๋อเป็นหมองพักพ่อ
ตอนนั้นเป็นรีสอร์ทหมองลองแพหมอง
ล่องแพกินดื่ม
แม่นบ่
อยู่ไสนี่อยู่ไสนี่
พัก หวยให้
น้องให้สิรินทร์หวยให้
อีกโดนบ่เพิ่นจังสิเปิด
วันที่หนึ่งครับเดือนหน้า
อ๋อเดือนหน้า
ให้อยู่สิรินธร
แสดงว่าใกล้แล้ว โอ้เฮ็ดอยู่เขื่อนบ่
ทางไปบ้านตัวคุณบอกพี่โรดอ่ะเออ
โดมหน่อยลำโดมโดมหน่อย
แม่นทั้งเขาเกี่ยม
มันลำโดมหน่อยสิรินธร
อย่าลืมเราต้องได้เฮ็ดสะอาดให้มันอีกได้ไหม
วิทยากรถืออะไรมาวะน่ะ
รถมานะกับเขา
เพิ่นนอนพุ่นเลยแม่นบ่
บ่เพิ่นมายังมื้อแลงก็มา
กลับมายังมื้อแลง
คำแล้วก็มา
2 ทุ่มพุ่นล่ะเพิ่นมา
อ๋อ
แต่ว่าคำทุ่มต้องทุ่ม
มาบ่ถึงโอกาสมาบ่ถึงยามเรา
ทางเฮือน
ว่าแม่ครับ
หื
ครับครับ ว่าแค่ญี่ปุ่นน้ำโชค
อยู่ไส
ครับน้ำโศกอยู่ทางคุณครับ
ไปเบิ่งก็ได้วะ
ได้ครับ
นอนอยู่นี่แหละนอนอยู่น่ะ
ไปบ้านหนึงก่อนไป
อยู่ในขอบบ่
จังใด
นอนฟาร์มไก่
ก็บ้านไอ้โรดละให้ไอ้โรดพาไปเบิ่งซะ
ก็ผม ทางของ
<laughs>
โอ้เขาเพิ่นสวมครับ
<laughs>
นี่มองว่าเฮ็ดเป็นหม่องกางเต็นท์
บ่ไหน
นี่ล่ะ
อ๋อเพิ่นว่าถ้าใครอยากมากางเต็นท์ไกลไปมาไกลมามันแวะนอนได้เลยแม่นบ่
แม่นๆ แต่ว่ามันก็หน้าฝนมันก็แฉะแหน่มันต้องเป็นช่วงก็จะเปิดช่วง
เนาะ
ปีใหม่
ไอ้รถเคยมาเคยกินบ่นกอันนี้
บ่
ซีนมันคือซีนงวยแหละไอ้รถ แดงแดง แดงแท้แดงว่านกอันนี้
โอ้ตัวใหญ่เนาะเตะแขนอะไร
ได้ขาโต้มาขาหนึงแล้วสุดๆละ
ไอ้หงส์ดำ
หึ
หงส์ดำเหรอ
ใส่ บ่เป็นเป็ดว่ะ
บ่
ใส่ไปเบิ่งใกล้ๆมึงดูโอ
หงส์เด้อ
้
หงส์ดำ
หงส์ หงส์ดำลิเวอร์พูลอะ
มันเป็นหงส์ดำหงส์ขาว หงส์ขาวบ่มี
โอ้เบิ่งอัน โอ้บ่เคยเห็นจักเทื่อแนวนี้
งามบ่ล่ะ อันนี้เพิ่นหงส์
บ่เคยเห็นจักเทื่ออีหลีก็บ่ห่วย ลึงคนอีกตัวนี้
โอ้เพิ่นเลี้ยงแต่น้อยเนาะ
เบิ่งปีกมันไอ้โลด ไป พูดทางนั้นมีพญานาคเพิ่นนำเนาะทุกคนเนาะ
แม่นจั่งไปเบิ่งพญานาค
จักหน่อยก็จึงสิไปเบิ่ง งัวเพิ่นทางนี้ก่อนเป็น
เดี๋ยวนำโชค
งัวเพิ่นงัวหยังเกาะ
ว่าบรามันแค่
ชื่อหยังเกาะ
นำโชค
นำโชค โอ้
ก็น่าจะหลักล้านพู้นนะคือกัน
ไอ้โลดมานี่จักเทื่อละ
สองสามเทื่อยังบ่ได้เลาะเบิ่งสัตว์ดอก
เคยเห็นเพิ่นบ่
บ่เคยทำมาลำข้าว
มากินข้าวบ่แม่นติ
มากินกาแฟมาพา มาเที่ยวเล่น
เอาคือมีแต่น้ำบัดนี้เซ็ตไอ้โลดนะเกือบอันนี้อีก เอ้ย
ฟาร์มไก่เราย้ายมาไหนแต่ก่อนฟาร์มไก่เราอยู่นี่ แล้วเลยย้าย
อ๋ออันนี้นี่วะงัวอันนี้นี่วะ เพิ่นเอาไปในคอกติเนาะ
เจ้านำโชคสูงแค่นี้ละ <laughs> แต่พันธุ์บราหมันเด้
เนาะ อันนี้ดิซั่น อันนี้ก็มีชื่อว่ะ
นำโชค
อันนี้เด้ แม่นซะบ่ตัวนี้
แม่น บ่แค่ได้น่ะขาสั่นได้น่ะ
อ๋อ แม่นเนาะ บ่เป็นหยังเขามัดเราไอ้รถ แถวนี้เนาะเป็นแถวที่ว่าเพิ่นถ่ายคลิปแล้วก็อยู่แจนั่นพร้อม นี่เบิ่งงัวเพิ่น สุดยอด ลุกไปเลยดูอยากเห็นตอนลุกนะ ได้บ่ มันคือสิบ่ อันนั้นติบ่เนาะ
นำโชค
มันคือสิเรื่องคนอยู่เนาะ
แม่นคนเดียวหลาย
น้ำโศกน้ำโศก โอ้โหตาขี้ยานมันไป เบิ่งมันหายใจไหมไอ้โรดโอ้มันลึงอยู่คนจับมันดุอยู่
พระเอกในสาม <laughs> งัวแคะ
เท่าไหร่นี่เพิ่นว่า
มันเป็นหลาน ถึงว่าไต่มาเนี่ยหนึ่งหัว
ป๊าดโถเบิ่งหน้าบักใหญ่โอ้โหลูกเบิ่งลูกเบิ่งลูกเบิ่งในล่ะ
นก
ลูกเบิ่งในล่ะ
บามันเลือดลอยแล้วมันออกมาปิดแคะ
ลูกเบิ่งแน่
ก็เลยเป็นราคาเลย
โห
ค่าสันๆ
เนาะขาสั่นอีหลีก็
มันสูงเพียงนิดนึงมั้ง
เบิ่งขาเพิ่น เบิ่งขาเพิ่น <laughs> อล็อกปักอล็อกออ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 ก
ดึงก้นดิ
ลึงอีหลีเนาะเบิ่งหัวมันบักใหญ่ลูกเบิ่งแน่ล่ะลูกเบิ่งแน่ <laughs> ไป
นอกนะ
เอาไปเลี้ยงบ่เงินล้านนะนี่
<laughs>
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นบอลที่ว่าเพิ่นให้เขาเจ้ามาพักเนาะเป็นบางช่วง
รู้ว่า ของลูกน้องแล้ว
แม่นบ่
ของ
คือว่าเห็นอะนะแต่กี้มักมีคนมาหาเพิ่นและกะเพิ่นให้พักดำคืนนั่นน่ะความหมายนะ
อ๋อไอ ยังก่อเขา
มาได้ไสอีกกันเลย <laughs> เอาไปทางนี้ก่อนว่าไอ้โรด
ได้อ้อม
ไปอ้อมไปนี่ไปหนึ่งก่อนไปแล้วจึงกลับไปหาเขาไอ้วันนี่แล้วเนาะทุกคนเนาะได้มาสัมผัสตัวจริงแล้ว
เออแม่นอยู่ในเป็นสตูนำสตูอัดเพลงแล้ว
ฮะ
นี่อัดห้องอัดเรา
อ๋อ โอ้ใครเพลงจอนนี่มิวสิกโอ้ขอไปถ่ายบันนึงก่อน
แม่นเป็นห้องอัดเราอยู่
ขอไปอัดขอไปถ่ายบนข้างหน้านิดนึงก่อนเพิ่นคือสิบ่ว่าหยังให้ดิบ่
ว่าหมาเด้อ
เออเนาะมีมานี่เนาะทุกคนเนาะจอนนี่มิวสิกโบก้าไปต่อละไป <laughs>
เราเป็นอีกเยอะนี่ป่าอยู่นี่
แม่นวะโหแสดงว่าคุณก็ตัวยงเหมือนกันนะเนี่ย
เอฟซีเรา
<laughs>
มีป้ายเดิมมั้ง
นี่โอ้ไอโรดหูทุกจุดทุกมุมเลยไอโรดนี่จอนนี่มิวสิกจอนนี่มือปราบอินดี้1 ล้าน subscribe
โอ้นี่เดี๋ยวร้านยาหัวควายแล้ว
นี่วะ
นี่เดี๋ยว
โอ้เพิ่นตัดได้เท่าหน่อยเท่าหน่อยหญ้าอย่างนี้
ยาธรรมศาสตร์
บ่
ตัวนี้เอาไว้สิหัวกินดี
อ๋อ
สบายเลย
เพิ่นค่อยๆตัดเนาะ
แม่นบ่
บ่ได้มานั้นเพิ่นค่อยๆตัดเป็นวงเป็นเบิงให้มันไปกินเฮ็ดอันนี้ไว้ก็ดีคือกันเนาะ
แม่น
จึงบ่มีปัญหาเรื่องอาหารให้มัน
มีรถเก่าแล้วมั้ง
ใส่คันนี้นี่
ราคาตัวรถเก่าเหรอ
โอ้
แม่นไปเลยนะ
ฮักนะ ตะลิง
ตะลึงกง
ตะลึงกุง
จอหอไปซื้อมากินตัวเนาะ
28 จห
เลขสี่ตัวเดียว
อ๋อ
แต่แม่นตัวรุ่นเก่าเด้อนะ
เลย
ไอ้ขั้นแดงแล้วขายเหรอก็คือแบบ เอางูไปเสียนะ
เอามีงูอีก
มีงูเหลือมตัวหนึ่ง
โอ้บ่ฮู้เลยนี่
ตัวสูง
โอ้ยมันหลุดกรงวะ <laughs> นี่ได้มาหาตัวจริงแล้วทุกคนได้ถือว่าส่ำนี้ก็โอเคละ เข้าใกล้หลายแล้วเนาะ ถึงเพิ่นสิอยู่บ่อยู่ก็บ่เป็นหยัง
โอ้เดี๋ยวขั้นแดงแล้ว
นั่นนะ
เราให้ดาวครับแม่
นี่บอนเพิ่นมักนั่งนี่
ต้องเห่าใช่ครับ
นี่แหละ แถวนี้แหละ อยู่ในคลิปเพิ่นเนาะ
โอ้ครับ
โต๊ะหินตัวนี้โต๊ะไม้ตัวนี้
เก่า คลาสสิก
สวัสดีครับ
ค่ะเอาตามสบายลูกตามสบาย
โดย
กันเองกันเอง
ได้แล้วบอยู่บ่ครับแม่
บ่ลูกเพิ่นไปอันที่สอดที่ทอด
อ๋อเขาเปิดเขาสิเปิดไม่นะบ่ครับ
อ๋อ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่ขอไปเบิ่งรูปเพิ่นหน่อยหนึง <laughs> ได้มาละ ขอให้เห็น อุตส่าห์มาแต่ลาวบ่เห็นเพิ่นซ้ำ ได้เห็นรูปก็ดีใจ นี่ทุกคนเพิ่นในใส่ชุดแบบมือปราบเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยสิแจ้งแจ้งหน่อยนึง นี่เห็นบ่ มาถึงแล้วสวนจอนนี่มือปราบ มีโอกาสก็ได้ขอย่างอ้อมอันนึงกันซะ ว่าเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าตัวนี้นี่เป็นหญ้าแบบสดๆอยู่เนาะทุกคนเพิ่นน่าจะ จงไว้เกี่ยวให้งัวหรือว่าเพิ่นเกี่ยวบ่ร่อนก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ <laughs> พญาสิงห์ทุกคนเดี๋ยวเพิ่นพาไปเบิ่งพญาสิงห์ก่อน แล้วจึงสิกลับบรรยากาศโคตรดีทุกคนแต่สมมุติไผสิเอาไปอยู่บริเวณนั้นก็ได้คือกันเนาะ สุดเท่แบบว่าเป็นแลนด์มาร์คเลยพญาสิงโตแล้ว แต่ว่ามองขานี่เริ่มหายไปละ บ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้งบไปเบิดเท่าใด ที่จะเฮ็ดโครงเฮ็ดอันนี้ออกมาได้เนาะ เด็กน้อยมักหลายเลย นี่ สุดเท่เนาะ เดี๋ยวย่างอ้อมทางนี้แล้วเราก็สิกลับไปกินข้าวละ ยืนตะงาอยู่นี่เลย เด่นตะงาเลยเนาะทุกคน เพิ่นเฮ็ดมาโอ้เฮ็ดคานลุ่มเฮ็ดตัวรับน้ำหนักไว้บ่แม่นน้อยๆ โอ้มีกาบินพร้อมอีก สุดเท่ มีกาดำ ไผมักเป็นตูบบรรยากาศอยู่ตูบกะนั่งได้ไผมักบรรยากาศอยู่หุ่นกะอยู่ได้เนาะ มีหลายบรรยากาศนำกัน แล้วแต่คนแต่ว่าคนมานี่แบบว่าแวะบ่ขาดสายนะทุกคน แวะได้ตลอดเลย แต่ว่าตัวนั้นนี่เรายังบ่ได้เข้าไปเถอะเนาะแต่ก็บ่เป็นหยัง บ่กล้าเข้าไปมาลำมาลอย อันนี้เราขออนุญาตเพิ่นละจึงเข้าไปจึงไป ก็สิมีแต่เท่านี้แหละเนาะทุกคนเนาะการมารีวิวสวนของอ้ายจอนนี่มือปราบเนาะมีโอกาสได้มาแต่ฮอดแต่ลาวมาแต่นครหลวงดันโดดมาฮอดจุดนี้ก็ถือว่าพอละทุกคน สมควรละถือว่ามาฮอดนี่ถือว่าโอเคละเราได้มาเจอบรรยากาศที่ว่าเราได้เบิ่งอยู่ในคลิปนี่นะ โอเคแล้วเนาะเอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง Garden Tea Channel เด้อ เพื่อให้ฮอด10,000 ซับเพื่อสิได้ไปทะเล <laughs>